นมัสการครับพระอาจารย์ครับผม
อ้าวเจริญพรคนมีโชค
<laughs> ขึ้นเน้นแท้ครับอาจารย์คนมีโชคนี่
โอ้เน้นแปลงจันละ
ฮะ อันเน้นนี่คือส่งสิอยากเน็บนี่คือจังไดครับ
เอามันก็จะเน็บอย่างเน็บที่เป็นเน็บเพื่อ
ดีดีนะยังเป็นคนมีโชคยังบ่เป็นอันคนพระช่วยที่ตั้งให้ใหม่ เอาอ่า
อันไหน
เพิ่น
เพิ่นหยัง
เพิ่นไปบอก
ไผไปบอก
อัน ป้าข้างบ้าน
เฮ้ยมันตัวเย็นล่ะ
เอาเอา ตัวจังไดเพิ่นบอกว่าพระอาจารย์บอกให้มาหาตาเสาในเด้อว่าซั่น
เก้าโมงแล้วนี่นะเศร้าแล้ว
ผมมาตั้งแต่เจ็ดโมงครึ่งนี่ครับพระอาจารย์
โอ้ยตัวคือเฮ้
พระอาจารย์กำลังฉันจังหันอยู่เทิงศาลาผมก็เลยมานั่งถ่ายอยู่ข้างล่างครับก็เลยคุยกับเซียนขายอยู่ เนาะพระอาจารย์บอกให้มาแต่เช้าเนาะผมก็มาแต่เช้าตัว <laughs> เดี๋ยวพระอาจารย์มาอยู่มาสาย เป็นจังไหนครับพระอาจารย์คือ
เป็นหยัง
มี มีความเคลื่อนไหวแล้วบ่ครับหรือจังไหน
โอ้ยเขียนซุมือ
ฮะ
เขียนซุมือย่างมันมันก็ย่างมันก็เขียนตัว
โอ้โอ้ยเนาะหมายถึงความฝันบ่ได้ บ่ได้หมายถึงพระอาจารย์
เออก็ว่าจังซั่นเนี่ย เออว่าจังซั่นนี่ว่าเขียนไว้บ่ก็เขียนซุมือทุกคน
โอ้ย บ่เคลื่อนไหว
เออแต่ว่าแต่ว่าฝันบ่ครับนี่เออมันก็ต้องวางซั่นตัว้
โอ ต้องว่าจังสั่นเนาะครับ
อืม กันว่าฝันก็สิเล่าสู่ฟังตัว
โอ้ยสะอึกเลยเจอ
น่าเห็นบ่
สะอึกเลย <laughs> อาจารย์ เอาอัน
ฝันอยู่
ครับ
ฝันนั่นปูน่ะปูเมื่อนั้นปูว่าน เลขมันรถมึงเห็นบ่
แม่นก็เลยเขียนทะเบียนรถลงให้
เออทะเบียนรถ
เอฟซีเบิ่งครับ
แต่ว่าก็จังว่าบ่ว่าอย่าเฝ้าไปเฮ็ดหยังกันตัวมันทันได้แม่นมันทันได้นั่นเพราะว่ามันทันได้บอก
ยังบ่ทันได้ชัวร์
อืม แต่ว่าเลขที่รถน่ะ เลขที่น้ำมึงรถมึงน่ะบัดนี้เอาบอกเขาก็คิดว่าตัวนั้นมันบ่มันบ่
นึกว่าแม่นทะเบียนรถที่แรก
เออมันบ่แม่น
บ่แม่นทะเบียนรถ
บ่แม่น เพิ่นมา
แสดงว่าต้องเป็นอยู่ ขอบยาง หรือเป็นเลขคัสซี่เป็นซั่นบ่ครับ
อยู่อัน อันหมายเลขเครื่องมันไงไปเบิ่ง เปิดเบิ่งไหม้
โอ ยอาจารย์ลงทุนขนาดนั้นเลยบ่ครับ
อ่า โปวดบ่
โอ้ยอย่ามาตัวผม
ว้ายปวดวันนี้ไม่ได้รอดรถเลย
ฮะ
อยู่ทั้งหลัง ดูบ่งอันเห็นบ่กระโปรงกระโปรงหลังมันน่ะ
ยุคกระโปรงหลังมันเป็นเลขหยังล่ะครับคือยุคไปอยู่ตรงนั้น
เพิ่นเขียนนี่บ่บ่แม่นทะเบียนนี่บัดนั้นเพิ่นเขียนบ่งอยู่
โอ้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  เอ้า บ่แม่นเลขทะเบียนรถบ่แม่นเลขที่ติดอยู่รถ
บ่ บ่
แต่ว่าปูมาเขียนใส่รถ เอา เอ๊ะแปลกนี่งวดนี้ มาบอกไว้ก่อนว่าอยู่รถ
แต่ว่าเขาจะได้เห็นที่เขาเว้าเว้ากับเพิ่นอยู่นี่
ครับ
ในความฝันน่ะบอกกับเพิ่นอยู่
อยู่หน้าโบสถ์ของเรา
บ่อยู่นี่แหละ เพิ่นมานี่ก็เลยว่า แต่อยู่นี่แหละก็บอกกับทุกคนแหละก็บอกอยู่นี่แหละอยู่หน้าผมไปเอ้นะ
หน้ากุฏิ หน้ากุฏิ
เออว่าอิหยังมันคือมาพี่นะ
ครับ
เออกูมาหยังก็ได้ตัวว่าซั่น เพิ่นว่า
อื มเพราะว่าโดยปกติถ้าเวลาเห็นปูปูจะอยู่ด้านหน้าโบสถ์
อ่า อ่า
แต่ว่าวันนี้ย้ายจากด้านหน้ามาเยื้องๆมาทางหน้ากุฏิพระอาจารย์แทน
ตั้งแต่เพิ่นสิมาเขียนเราเท่านั้นล่ะเพราะว่าเพิ่นจังสิย่างไปแม่นบ่ล่ะ
อ๋อ
อันล่ะมึงไปเบิ่งเอารถเด้อบ้านนี่ว่าซั่น
ครับ
อยู่หั่นน่ะอยู่รถมึงหั่นน่ะว่าซั่น
ครับ
เพราะว่าเฮาจะนี่เฮาบอกกับเพิ่นอยู่เฮาจะเฮาหัวลงไปก็เห็นเพิ่นพอดี
ครับ
ไปก็เห็นเพิ่นเพิ่นก็เบิ่งเอารถว่าซั่นอยู่หั่นไว้แล้วล่ะว่าซั่น
ครับ
บัดนี้พอดีว่าเพิ่นก็เลยไป เพิ่นก็เลยกลับเพิ่นก็เลยย่างหนีเพิ่นก็ไปรถ
ครับ
เฮาก็เลยไปเบิ่งอยู่รถ แดงจึ้งครึ่งอยู่
แดงจึงคืง
อืม เลข เลขสามตัวไม่เท่านั้นแหละ
อืม
นั่นแหละได้แล้ว
ไม่ใช่ทะเบียนรถแต่เป็นตัวเลขที่ปู่มาเขียน
แม่ ไม่เขียนให้ จนว่าแปลกที่ว่าคือว่าเรื่องรถ
ครับ
จังว่าเมื่อนั้นเพราะว่าเพิ่นเขาได้ว่าอย่างนั้นนะก็ที่ว่าเขียนลงเขียนทะเบียนลงก่อน
ครับ
แต่ว่าจะเฝ้าไปแต่ยังมีสี่จะเฝ้าไปว่ามันสิแม่นบ่แม่นจังซี่นะถ้าเพิ่นมากินปิดยังไว้จังซี่นะ
ครับ ครับ
บัดนี้เฮาไปเบิ่งแล้วบัดนี้
ครับ
อันเพิ่นเขียนไว้น่ะเก้า ศูนย์
ศูนย์
เจ็ด
เจ็ด เก้าศูนย์เจ็ด
อืม
บุ้ย เลขซื้อไม่ได้ตัวนี้ครับอาจารย์
โอ้ก็สิรู้จักนำบ่เนาะ
อืมเก้าศูนย์เจ็ด
อ่านั่นน่ะตัวเดียวนั่นน่ะ
แดงจึ้งครึ่งวะติโอ้ตอนแรกผมนึกว่ามันปูให้ว่าสิจับทะเบียนรถว่าอยู่ปกติ คือบ่เคยให้เลขสี่โต มีแต่เคยให้หกโต
อืม
กับ สามโตหรือสองโต
อืม
สุดท้ายแล้วไม่ใช่ทะเบียนรถปูมาเขียนใส่ ฝากระโปรงไว้แดงครึ่งครึ่ง
ใช่ ใช่ ทะเบียนบ่แม่น
เนี่ยเนี่ยเขียน เอฟ ซี มันเบิ่งกันหน่อยนะครับ
จุบ่เขียนตัวแดงแน่ แดงจริงๆอืม
เอาเอาแดงๆนะครับเนาะ
เขียนทับนี่
แดงครึ่งครึ่งต้องเขียนเป็นสีแดง กะ สรุปแล้วพระอาจารย์คิดว่าเป็นตัวนี้แหละตัวที่ปู่มาเขียนให้
ตัวนี้แล้วก็สิแม่นตัว
ครับ บ่น่าจะเป็นทะเบียนรถ
บ่
นะครับบ่น่าจะเป็นทะเบียนรถ อันนี้คือเลขของปู่ภูมิ นะครับส่วนปู่ตาปะขาวเก้าสองหกก็ยังเป็นเก้าสองหกเหมือนเดิมนะครับ
คือเก่าน่ะ
ครับเลขปู่ตาปะขาวเท่าที่ผ่านมาบ่เคยเคลื่อนไหวบ่ติ่งให้เท่เดียวแล้วจบเลย
บ่มาอีก
นะครับแต่ว่าปู่ภูมินี่จะมีความเคลื่อนไหวอยู่บ้าง ครับ ขึ้นแรกมาบอกว่า อยู่รถนั่นล่ะเลขอยู่รถ อ่าเลขอยู่รถพระอาจารย์ก็เลยว่า คิดว่าหรือจะเปลี่ยนทะเบียนรถ
อืม
ก็เลยเขียนทะเบียนลงให้ก่อน
อืม
สามสองห้าหกทะเบียนรถแต่ว่าบอกว่าอย่าฝ้าวเด้อรออย่ารอปูมา
รอปูมา
มามาย่ำมาย่ำก่อนแต่ว่าสุดท้ายปูมาก็คือมาบอกอีกอยู่รถนั่นแหละไปเบิ้งเอารถนะครับเก้าศูนย์เจ็ด
มาย่ำก่อน
แดงจึงคึง
ไปเบิ่งเอารถก็คิดว่ามันทะเบียนรถเนาะแม่นว่าล่ะ
ครับ ครับ
เพิ่นว่าอยู่รถน่ะไปเบิ่งเอารถเพิ่นมาว่า ก็เลยคิดนี่ก็คิดว่าทะเบียนรถนั่นแหละเพราะเพิ่นว่าเบิ่งรถที่รถนั่น
ครับ ครับ
พอดีไปเบิ่งมันก็เห็นตัวนี้อ่ะ
แต่ว่า พูดถึงทะเบียนรถนี่ เอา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 ไว้รถเปลี่ยนทำไมเอาค่าไว้รถเปลี่ยน หาเทื่อมีผู้มักก็แล้วแต่เพิ่นสิพิจารณาเอาจังซี่แหม อันนี้คือ
ไม่เอาตัวเลขปูกับเลขกันนั่นนะ บ่ปูบ่ได้บอกนี่เมื่ออันนั้นนะ
ผู้บ่ได้บอกว่าทะเบียนรถ
อืมปูบ่ได้ว่าเป็นนี่ทะเบียนรถเนาะ
ครับผู้บอกแค่ว่าอยู่รถ
อืมอยู่รถเจ้าคนยังว่าเนี่ยเฝ้ายังว่านั่น อืม
สิเป็นปริศนาบังตาบ่เนาะบาดนี้เนาะ เอาเดี๋ยวรอบหน้ามากก็จังค่อยเขียนใหม่ก็ได้ครับอาจารย์ตอนนี้ก็เอาไว้จังสี่ซะก่อน นะครับเก้าศูนย์เจ็ดนะครับเลขปูพุ่มครับเป็นเก้าศูนย์เจ็ดตัวที่ปูเขียนให้ครับ ส่วนตัวนี้เป็นทะเบียนรถขั้นที่ปูมาเขียนใส่ครับ เก้าศูนย์เจ็ดนี่เขียนใส่ฝากระโปรง นะครับอันนี้ทะเบียนรถสามสองห้าหก นี่คือตัวเลขปูพุ่มนะครับปูตาปะขาวคงที่นะครับเก้าสองหก นะครับส่วนสองเก้าพระอาจารย์เป็นจับออกมาให้ครับ
ขาออกนั่นนั่นขารถ ทะเบียนน่ะออกเลย บ่แม่นแล้ว เสียรถ
เอาขากับขาครับผม เชื่อฟังพระอาจารย์ก็แล้วกัน
อืม การเพิ่นว่าจะเลขทะเบียนรถเพิ่นบ่มาเขียนตัวอื่นให้หรอก
ครับ
มันขาลายก็มันจะเปลี่ยนมัน มีขีดขาน้อยๆเนี่ยแต่ยายคนเห็นเพิ่นเพิ่นเห็นพุ่นตัว
อันนี้หมายอันนี้หมายถึงขาทิมนะครับขีดสองขีดครับผม
ไม่ให้เอา
พระอาจารย์บอกให้จับครับ
บ่จับมันก็เป็นสิเลขเป็นซึ่งๆคือกันนั่นน่ะ
ครับ
สองหก
นี้พระอาจารย์บอกว่าไม่ต้องจับว่าสั่นนะครับแต่ว่าปูเขียนให้คือตัวนี้ก็คือตัวนี้เป็นหลักนะครับเดี๋ยวถ้าจังไหนกัน ลองเอาไปเสี่ยงเบิ่งซะก่อนนะครับอาจารย์ให้ เอฟ ซี เพิ่นไปพิจารณาเบิ่งก่อน นะครับ ถ้ามีความเคลื่อนไหวจังไดกัน
เพราะว่าถ้า ว่า รถมันนั่นน่ะ ถ้าเป็นม้อยเขียนน่ะมันก็จะเป็นตัวทะเบียนรถนั่นน่ะ
ครับถ้าเพิ่นบอกถ้าปูบ่มาเขียน ก็สิเอาทะเบียนรถ
เออทะเบียนรถนั่นน่ะอืม
คิดว่า ครับแต่ว่านี่ปูมาเขียนเนาะ
อืมมันก็บ่แม่นทะเบียนรถไปเลยบัดนี้
ครับ
นั่นน่ะ
อืม เอาก็ตามนั้นครับ
คันแม่นทะเบียนรถก็สิแม่นสองหกเหมือนตัว
สองหกก็คือเลขป
ก็นั่นล่ะอืมู
ลูกปูตะบะขาว
อืมนั่นล่ะ
นะครับ อ้าวเดี๋ยวจังไหนท่านมีความเคลื่อนไหวจังไหนมีอย่างนั้นปูเพิ่นก็สิมาบอกมาย้ำอยู่ดอกที่ ปู่ภูมิเพิ่นก็คือสิบ่มา ทำนี่ดอก <laughs> แต่ว่าลุงอวดวันนึงครับอาจารย์เด็กสัญจรเนาะ
สัญจรบ่ฮู้จักเด้
ครับ
ครับ ดูแต่คนมีตัวคือว่าได้สัญจรปู่ก็จะได้ยินตัวว่าสัญจรมันปู่บ่ได้ยินว่าสัญจร
มี เอฟ ซี เป็นคอมเมนต์มาอยู่ตั้งแต่ต้นต้นหัวหัวที่ผ่านมาว่าเด็กสัญจร
สัญจรไปไสมันบ่มันสัญจรเลยเขาก็ฟังอยู่ที่มื้อนั้นน่ะ มันออกอยู่เลยสนามบินน้ำก็ดิ งวดบางนึงหั่นน่ะ
มันสัญจรไปเลยครับอาจารย์
บ่อยบ่ออกอยู่สนามบินน้ำมาคักนี่แหละ
ว่ามันเขาออกสองหม่องบอกไม่จังไง
บ่ละเอากำลังเบิ่งอยู่เนาะ เพราะว่าออกสนามบินน้ำนนทบุรีเนาะ
แม่นบอกครับ
อืม
อืมโอ้ยผมก็งงเรื่องบาดนี้ใช่ไหม
อันที่ว่ามันอันที่ลอตเตอรี่เป็นจังหวัดเลยเห็นบ่ไม่จังหวัดหยัง ลอตเตอรี่งวดนึงหั่นน่ะ
อ่าลอตเตอรี่เป็นจังหวัดเลยแม่นครับลอตเตอรี่นะ
อืม
ไม่ลอตเตอรี่ ผมวานผม ฟังตอนออกเอาผมเป็นยังดอกครับอาจารย์มันผ่านไปแล้วครับ
นั่น
อดีตคือสิ่งที่ผ่านมาแล้วเข้ากับสีบอไปอันนี้กับมันไปได้
ก็จึงสั่นตัวก็บอกมายังไง เขาบอกผมมาก่อน
อันนี้กับว่างไว้ได้คนเนาะครับล่องเอาไปพิจารณาเบิ่งครับผม นะครับครบแล้วทั้งเลขปู่ตาปะขาวและเลขปู่ภูมิครับผม
คุณละบันเสียไทย
ครับแต่ว่าอย่างไรก็อย่าลืมตัดนะครับเนาะ
แต่ว่าเลขปูปะขาวมันบ่มีหรอกบ่มีเปลี่ยนหรอก
บ่มีบ่มีเคลื่อนไหวดอกบ่มีเปลี่ยนแปลงนะครับ
อืม
ยกเว้นเลขปู่ภูมิถ้าจะมีความเคลื่อนไหวมีการเปลี่ยนแปลง นะครับ เอามานี่กันที่รบกวนพระอาจารย์ซ้ำนี่พี่ครับคือว่าพระอาจารย์จะไป หา ท่านพระมหากลางป่า
ไปอยู่ว่าสิไปอยู่คุณละ
ครับ
เฮ็ดยังแล้วคุณละ
ตอนนี้ก็เก้าโมงกำลังจะเก้าโมงอีกสิบนาทีเก้าโมงเช้า
อืม หายังก่อนหา แนวเติม น้ำมันรถก่อน
ครับ เอ้า
ยังคือขับ
ที่หาเนี่ยเติมน้ำมันรถอาจารย์บ่ได้ ขับไปเติมอยู่ ปั๊มเหรอครับ พระอาจารย์ซื้อน้ำมันมาเติม
ขับไปให้ยังซื้อมาให้ยัง มันบ่มีจักอย่าง งงงง
บ่มีจากอย่างคือ
งงเขายังซื้อเขายังเอาแต่เอาน้ำมันมาจังสิได้ยังจะได้น้ำมันใส่ คันบ่มีนะเขาไม่ใส่ใส่กับน้ำมัน อย่างงงอย่างงง
<laughs> โอ้ยอาจารย์ โอ้ยเนาะบอกให้ผมงงนึกว่าซื้อน้ำมันมาเติมเอาเอง <laughs> เอาโอ้เดี๋ยวผมสิมึนครับผมเดี๋ยวก็สั่นกับกราบลาอาจารย์สำนีนะครับ
โอ้ อ่าสาธุสาธุสาธุ
ก็ ก่อนที่สิมึน <laughs> ไปวันนี้